Soundbar กับชุด Home Theater ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไร และจะเลือกแบบไหนดี
คลิปนี้มีคำตอบครับ
เท้าความนิดนึงในส่วนของ อี พี แรกนะครับ คือเราสองคนเนี่ยได้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ soundbar กับชุด Home Theater เลือกอย่างไรให้ตรงใจกันไปแล้วนะครับ
ก็ซึ่งถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมนะครับ ก็เราทิ้งลิงก์เอาไว้ใน description นะครับ สามารถเข้าไปชมกันได้ครับ
อ่าและสำหรับ อี พี สอง ครั้งนี้นะครับ เราจะมาเจาะลึกในส่วนของ Soundbar และ Home Theater ว่ามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เพื่อที่ว่าใครที่กำลังชั่งใจจะซื้อมาใช้งานเนี่ยจะได้เห็นภาพ แล้วก็เข้าใจในส่วนของความแตกต่างเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่แล้วครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วในท้องตลาดเนี่ยทั้ง Soundbar แล้วก็ Home Theater เนี่ยก็คือมีหลาย tier หลายระดับราคานะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยเราเลือกมาเนี่ยเป็นตัวที่อยู่ในงบประมาณระหว่าง
ครับ
สองหมื่นบาท
สองหมื่นบาท อ่า
นะครับ ซึ่งของในฝั่ง Soundbar เนี่ยเราก็เลือกมาเป็น JBL Bar ห้าจุดหนึ่ง นะครับ
อ่า แล้วในส่วนของชุด Home Theater นะครับ ก็จะเป็นชุด AV Compact Set หนึ่ง นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย เอ วี Receiver ของ Denon รุ่น เอ วี อาร์ เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ บี ที แล้วก็ชุดลำโพง JBL Cinema ห้าหนึ่งศูนย์ ครับ
นอกจากงบประมาณจะเท่าๆกันแล้วเนี่ยนะครับ ทั้งคู่เนี่ยยังรองรับเรื่องของระบบเสียง ห้าจุดหนึ่ง เหมือนๆกันนะครับ แล้วก็มีจุดแตกต่างกันที่เรื่องของคุณลักษณะหน้าตาต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาไขข้อข้องใจกันนะครับ ว่ามีอะไรที่เป็นข้อแตกต่างบ้างนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
ถ้าจำเนื้อหาใน อี พี แรกได้นะครับ เมื่อเราเพิ่มงบประมาณในส่วนของ Home Theater แล้วก็ Soundbar ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีศักยภาพในการรองรับการใช้งานในห้องที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะฮะ
ครับ
ซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันจะไปจบที่ชุด Home Theater ซึ่งมีความสามารถในการรองรับห้องใช้งานได้ใหญ่ถึงน้องๆโรงภาพยนตร์เลยทีเดียวนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราโฟกัสกันที่ สอง ชุดนี้เนี่ย ซึ่งเป็น Soundbar กับชุด Home Theater ขนาดเล็ก ความสามารถในการใช้งานภายในห้องเนี่ยก็จะครอบคลุมประมาณสักห้องนอนนะครับ
ครับ
รวมถึงห้องนั่งเล่นที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ทั้งสองรูปแบบนี้เนี่ยก็จะมีศักยภาพในการตอบสนองการใช้งานเนี่ยที่ถือว่าใกล้เคียงกัน
ครับแล้วอย่างไรก็ดีนะครับ ด้วยลักษณะของ JBL Bar ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยนะครับ ที่มีจำนวนน้อยชิ้นกว่านะครับ ก็คือมีแค่ตัว Soundbar แล้วก็ตัว Subwoofer นะครับ รวมไปถึงตัว Surround เนี่ยนะครับ ที่สามารถถอดออกมาจากบาร์ได้เลยนะครับ แล้วก็นำไปวางไว้ด้านหลังโดยที่ไม่ต้องเดินสายใดๆนะครับ จึงเหมาะมากๆกับห้องที่มีขนาดพื้นที่ที่จำกัดมากกว่านะครับ
ทีนี้มาดูในส่วนของ AV Compact Set หนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นชุด Home Theater แยกชิ้นแบบ ห้าจุดหนึ่ง นะฮะ จะเห็นว่าถ้าเปรียบเทียบกันที่ขนาดของลำโพงอย่างเดียวนะครับ โดยลักษณะของตัวลำโพงเนี่ยเรียกว่าแทบจะกระทัดรัดไม่ต่างจาก soundbar นะฮะ เผลอๆอาจจะดูเล็กกว่าด้วยซ้ำ แต่ทีนี้เนี่ยจุดที่หลายคนกังวลเรื่องขนาดเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของตัวเครื่อง เอ วี Receiver มากกว่า เพราะว่าถ้ามองเผินๆเนี่ยมันอาจจะดูเทอะทะไปสักนิดนึงนะฮะแต่ว่าที่มันจำเป็นที่จะต้องมีขนาดประมาณนี้เนี่ย
ครับ
เนื่องจากมันมีเหตุผลอยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวคงจะได้พูดถึงกันใน ประเด็นถัดๆไปนะครับ
ครับ
ดังนั้นในส่วนของการติดตั้งเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่ได้กังวลในเรื่องของขนาดนะครับ แต่น่าจะกังวลในเรื่องของลักษณะที่เป็นลำโพงแยกชิ้น และเราจำเป็นที่จะต้องเชื่อมต่อสายไปยังลำโพงแต่ละตัว
อ่า
ซึ่งมันอาจจะดูยุ่งยากไปสักเล็กน้อยนะครับ แต่เชื่อว่ารูปแบบนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นของลำโพงแยกชิ้นนะฮะ
ครับ
เพราะว่าพอเราแยกลำโพงแต่ละ channel เนี่ยออกไปได้โดยอิสระเนี่ยการแจกแจงทิศทางเสียงเนี่ยก็จะทำได้ชัดเจนมากกว่าลำโพง soundbar ครับ
ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้นะครับเทคโนโลยีของเรื่องของการเชื่อมต่อลำโพงแบบไร้สายนะครับจะพัฒนาขึ้นไปมากแล้วนะครับทั้งเรื่องของคุณภาพเสียงเรื่องของความเสถียรในการเชื่อมต่อนะครับแต่ก็ยังปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการเชื่อมต่อแบบสายลำโพงเนี่ยนะครับก็ยังให้เสถียรภาพที่สูงที่สุดอยู่ดีนะครับ
อ่าใช่แล้วครับ แล้วก็สำหรับใครที่กังวลเรื่องของการติดตั้งเก็บซ่อนสายลำโพงนะครับ จริงๆมันก็มี วิธีการหลายแบบนะ
ครับ
เริ่มตั้งแต่แบบง่ายๆ ก็คือเราอาจจะแค่เหน็บซ่อนสายไปตามผนังก็ได้นะครับหรือแม้แต่ว่าถ้าบ้านไหนใช้พรมเนี่ยเราอาจจะซ่อนสายไปใต้พรมก็ได้
ครับ ครับ
ถ้า advance ขึ้นมาหน่อยใครจะใช้ขาตั้งลำโพงเนี่ยเราก็ซ่อนสายเข้าไปในขาตั้งลำโพงก็มีแล้วนะครับ
อ่าครับ
แต่ว่าถ้าจะ advance ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนี่ยซึ่งดูสวยงามลงตัวมากที่สุดเนี่ยก็เป็นการซ่อนสายลำโพงในผนังเลย
ในผนังไปเลย
อ่าแต่ว่ารูปแบบนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าอาจจะต้องมีการวางแผนเอาไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ แล้วก็อาจจะต้องให้ช่างเนี่ยเป็นคนดำเนินการนำสายลำโพงซ่อนเข้าไปไว้ในผนังให้นะครับ
ครับ
ซึ่งถึงแม้มันอาจจะดูยุ่งยากไปสักนิดนึง แต่แน่นอนว่าสำหรับเรื่องของความสวยงามเนี่ยแน่นอนว่าจะดูดีมากที่สุด ทีนี้มาดูในส่วนของการติดตั้งตั้งค่าระบบเสียงต่างๆกันบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนว่า สภาพห้องที่เราใช้งานกันนะครับ คือแต่ละห้องเนี่ยแน่นอนว่ามันมีความแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นการจัดวางลำโพงเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งประเด็นเหล่านี้เนี่ยจะส่งผลไปถึงคุณภาพเสียง ถึงแม้ว่าเราจะใช้
ครับ
soundbar หรือชุด home theater ชุดเดียวกันเนี่ย แต่เมื่อมันไปอยู่ในสถานที่ที่มีความแตกต่างกันเนี่ย
ครับ
เสียงก็อาจจะแตกต่างกันได้นะครับ ในจุดนี้เนี่ยก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องทำการ fine-tune ปรับเซตเสียง
ครับ
ให้เสียงเนี่ยมีความสัมพันธ์กับตำแหน่งตั้งวางในห้องนั้นๆนะฮะ
ครับ
ซึ่งในส่วนของชุด home theater แล้วก็ลำโพง soundbar เนี่ยจะมีขั้นตอนที่แตกต่างกันนะครับ
ในส่วนของตัว Bar ห้าจุดหนึ่ง จาก เจ บี แอล ตัวนี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปว่ามันติดตั้งง่ายนะครับเพราะว่ามีแค่ตัว Soundbar แล้วก็ตัว Subwoofer นะครับเราก็นำไปจัดวางในที่ที่เราต้องการนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กครับใช้งานได้เลยไม่ต้องเดินสายใดๆนะครับในส่วนของตัวลำโพง Surround เนี่ยนะครับก็นำไปวางไว้ที่ด้านหลังนะครับไม่ต้องเดินสายเช่นกันนะครับมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับแต่ว่าอาจจะต้องเช็คความพร้อมในการใช้งานของแบตเตอรี่ด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเซตระบบเสียงเนี่ยนะครับเจ้าตัว เจ บี แอล Bar ห้าจุดหนึ่ง ก็ทำได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าเขามีตัวนี้มาให้นะครับ เป็นไมโครโฟนสำหรับ calibrate นะครับ เพราะว่า JBL Bar ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยจะมีระบบ Auto Calibration นะครับ ซึ่งโดยวิธีการก็ง่ายๆนะครับ หลังจากที่เราได้จัดวางตำแหน่งของลำโพงเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ให้เรานำไมค์ตัวนี้เนี่ยนะครับไปเสียบที่ด้านข้างของตัวบาร์ ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็นำไมค์ตัวนี้เนี่ยนะครับไปวางไว้ที่จุดนั่งฟังหลักของเรานะครับ จากนั้นเนี่ยกดปุ่ม Calibration ที่รีโมทนะครับค้างไว้ สาม วินาที ระบบก็จะเริ่มขั้นตอนตรวจวัดเสียงนะครับ ขอหมายเหตุไว้นิดนึงนะครับ ผมแนะนำว่าให้ mark ตำแหน่งของลำโพงต่างๆนะครับ โดยเฉพาะ surround นะครับ เพราะว่าถ้าตำแหน่งของลำโพงมันคลาดเคลื่อนไปเนี่ยนะครับ เสียงก็จะคลาดเคลื่อนตามนะครับ เราจะต้องมา calibrate กันใหม่นะครับ
มาดูแนวทางติดตั้งสำหรับชุดโฮมเธียเตอร์กันบ้างนะครับ ซึ่งจะมีขั้นตอนที่ละเอียดกว่าลำโพง soundbar อยู่เล็กน้อยครับ โดยลักษณะของลำโพงแยกชิ้นจะมีระยะตั้งวางที่เหมาะสมสำหรับลำโพงแต่ละ channel อยู่นะครับ ซึ่งหากเราอ้างอิงตำแหน่งการติดตั้งลำโพงตาม Dolby ผู้กำหนดมาตรฐานระบบเสียงรอบทิศทางได้เนี่ย ก็แน่นอนว่าจะให้คุณภาพเสียงออกมาได้ดีที่สุดนะครับ แต่มีคำแนะนำเพิ่มเติมก็คือสำหรับลำโพง Satellite แต่ละ channel เนี่ยควรจะติดตั้งในระดับความสูงเดียวกับหูหรือใกล้เคียงก็จะดีมากครับและในส่วนขั้นตอนการตั้งค่าชดเชยเสียงของลำโพงนั้น เอ วี อาร์ เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ บี ที เนี่ยจะยังไม่มีระบบ Auto Calibration แบบ เอ วี อาร์ รุ่นกลางสูงนะครับ เราจึงจำเป็นต้องดำเนินการในจุดนี้ด้วยตนเอง ถึงแม้ขั้นตอนเนี่ยจะดูซับซ้อนกว่าลำโพง soundbar ก็จริงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยุ่งยากจนเกินความสามารถแน่นอนครับ สำหรับรายละเอียดขั้นตอนต่างๆเนี่ยผมทำบทความไว้ให้แล้ว สามารถศึกษาได้จากลิงก์ที่แนบไว้ให้ใน description ด้านล่างได้เลยครับ
เรื่องของลักษณะอุปกรณ์แล้วก็การติดตั้งเนี่ยผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูเรื่องของฟีเจอร์การใช้งานกันบ้างนะครับสำหรับเรื่องของฟีเจอร์การใช้งานแบบพื้นฐานเนี่ยนะครับหลักๆแล้วทั้ง soundbar แล้วก็ชุดโฮมเธียเตอร์เนี่ยสามารถทำได้เหมือนกันนะครับก็คือเรื่องของการดูหนังฟังเพลงนะครับการถอดรหัสสัญญาณเสียง Dolby Digital นะครับหรือว่า ดี ที เอส นะครับแล้วก็ยังเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อไร้สายผ่านบลูทูธก็ทำได้เหมือนกันนะครับในเรื่องของการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์นะครับในยุคนี้เนี่ยเราจะเน้นการใช้งานเชื่อมต่อกับ Smart ที วี เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับทั้งตัว Soundbar แล้วก็ตัวชุด Home Theater เนี่ยนะครับก็จะมีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี ให้เชื่อมต่อได้ไม่ต่างกันนะครับ
อย่างไรก็ดีสำหรับใครที่มีอุปกรณ์เชื่อมต่อเยอะๆนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยเรามีทั้งอะไรนะของ Apple ที วี
อ่า
อ่ามี Android ที วี ไหนจะมี พี ซี Notebook นะครับ
โน้ตบุ๊กครับ
รวมถึงเครื่องเกมคอนโซลต่างๆเนี่ย
ครับ
แน่นอนว่าชุด Home Theater เนี่ยจะได้เปรียบเพราะว่าจะรองรับช่องต่อได้มากกว่าครับ
อืมซึ่งในขณะที่ Soundbar เนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะมีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งถึงสาม ช่องเท่านั้นนะครับอย่างในส่วนของช่องสัญญาณที่เป็น Digital Optical In นะครับหรือว่า Analog ที่เป็น เอ ยู เอ็กซ์ In นะครับโดยส่วนมากก็จะมีมาให้แค่อย่างละหนึ่งช่องนะครับก็จึงอาจจะไม่เพียงพอสำหรับใครที่มีอุปกรณ์เยอะๆนะครับ
ดังนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ไม่อยากจะถอดสลับสายบ่อยๆนะครับ ก็แนะนำว่าการใช้งาน Home Theater เนี่ยที่มีจำนวนช่องต่อทั้งจำนวนแล้วก็ความหลากหลายมากกว่าเนี่ยก็จะตอบโจทย์ในตรงนี้ได้ดีกว่าครับ
ครับ
จริงๆ ประเด็นเรื่องช่องต่อของ soundbar ไม่พอเนี่ยบางคนอาจจะแย้งว่าเรามีวิธีการแก้ปัญหาโดยการเชื่อมต่ออุปกรณ์ผ่านทีวี แล้วค่อย เอ อาร์ ซี เสียงมาเข้าที่ soundbar ก็ได้นะครับ
ครับ
แต่สำหรับใครที่จริงจังเนี่ยก็อยากจะให้พิจารณาสักนิดนึงว่าทีวีที่เราใช้งานอยู่เนี่ยมันสามารถ pass through ระบบเสียงผ่านทาง เอ อาร์ ซี เนี่ย
ครับ
ได้ครบถ้วนไหม เพราะเนื่องจากทีวีบางรุ่นเนี่ยจะไม่รองรับการ pass through ระบบเสียง ดี ที เอส ผ่านทาง เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี นะครับ แล้วมันมีประเด็นอีกจุดหนึ่งที่ Home Theater ทำได้ดีกว่านี่ก็คือกรณีถ้าเราเสียบต่อสัญญาณเสียงเข้าทาง เอช ดี เอ็ม ไอ in ของ เอ วี อาร์ เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยจะสามารถถอดรหัสเสียงได้สูงถึง Dolby True เอช ดี รวมถึง ดี ที เอช เอช ดี Master Audio นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นรูปแบบ format เสียงรอบทิศทางคุณภาพสูง ในจุดนี้เนี่ยการรับฟังคุณภาพเสียงผ่านทาง เอช ดี เอ็ม ไอ in เนี่ยก็จะได้คุณภาพเสียงที่ดีกว่าการเชื่อมต่อผ่านทาง เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี ครับ
นอกจากในเรื่องของคุณสมบัติการใช้งานนะครับ หรือว่าลูกเล่นช่องเชื่อมต่อต่างๆ แล้วเนี่ยครับจะมีอีกหัวข้อนึงที่เราขออนุญาตมารวมเอาไว้ในหัวข้อนี้นะครับ ซึ่งก็คือเรื่องของการยืดหยุ่นในการอัปเกรดต่างๆนะครับ ซึ่งใครที่กำลังมอง soundbar เนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ซื้อมาแล้วจบนะครับ ไม่ต้องมองเรื่องอัปเกรดเพิ่มอีกต่อไป เพราะว่าสามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ ไปอีกยาวๆนะครับ
แต่แน่นอนว่ามันก็จะมีข้อจำกัดนะครับ ในกรณีที่เกิดสมมติเราจำเป็นที่จะต้องย้ายห้องอ่าไปใช้งานในห้องที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยสำหรับลำโพง
อ่า ครับ
soundbar เนี่ยแล้วก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนยกชุดนะอ่าเพราะว่ามันอัปเกรดไม่ได้นะครับ
อืม ครับ
ซึ่งในจุดนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า Home Theater เนี่ยจะได้เปรียบ เพราะว่าเราสามารถเลือกที่จะอัปเกรดอุปกรณ์ในชุดได้เนี่ย
อา ครับผม
ทั้งหมดเลยอ่าไม่ว่าจะเป็นอัปเกรดในส่วนของชุดลำโพง
ครับ
สมมติว่าถ้าเรามองว่าชุดลำโพงนี้มันเล็กเกินไปนะครับ เราก็สามารถที่จะอัปเกรดไปใช้ลำโพงขนาดใหญ่ขึ้นได้นะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นลำโพงวางหิ้ง ลำโพงตั้งพื้น หรือแม้แต่จะเปลี่ยนลำโพงซับวูเฟอร์เป็นรุ่นที่มีขนาดใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับ
ครับ ครับ
กลับกันถ้าเกิดสมมุติว่าใครอยากจะอัปเกรดเพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ อย่างเช่นเรื่องของระบบภาพ
ครับ
แปด เค ระบบเสียง Dolby Atmos พวกนี้เนี่ยการอัปเกรด
อืม
เอ วี Receiver เนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าสนใจนะครับซึ่งในการที่เราทำการอัปเกรด เอ วี Receiver เนี่ยเราจะได้ผลพลอยได้อย่างก็คือถ้าขยายเนี่ยก็จะถูกอัปเกรดขึ้นไปด้วยเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดสมมติเรามีการเปลี่ยนชุดลำโพง
ครับ
Home Theater ที่มีคุณภาพสูงขึ้นขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ย
อืม ครับ
แอมที่มีขนาดใหญ่ขึ้นจาก เอ วี Receiver ตัวใหม่เนี่ยก็จะตอบโจทย์ในการดึงศักยภาพของลำโพงมาได้อย่างเต็มที่มากกว่าครับ
ครับ อืม ครับผม ทีนี้เราก็มาถึงในเรื่องของปัจจัยสุดท้ายกันแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องของคุณภาพเสียงนั่นเองครับ
อ่าซึ่งผมขอพูดในส่วนของชุด Home Theater ห้าจุดหนึ่ง ก่อนละกันนะครับ
ครับ
คือหลายคนอาจจะกังขานะครับว่าโดยขนาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลำโพง Satellite หรือแม้แต่ลำโพง Subwoofer ของชุดนี้เนี่ยมันดูมีขนาดเล็กนะแล้วเสียงมันจะดีหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดดีอย่างหนึ่งของชุดนี้นะฮะ
ครับ
เนื่องจากตัวขับเสียงของตัวลำโพง Satellite เนี่ยที่ขนาด สาม นิ้ว
ครับ
กับลำโพงซับวูเฟอร์ที่มีขนาด หกจุดห้า นิ้วเนี่ยมันเป็นขนาดที่ไม่ต่างกันมาก
อืม
เพราะฉะนั้นในการถ่ายทอดรอยต่อของเสียงเนี่ยช่วงระหว่างย่านกลางต่ำไปจนถึงย่านเบสต้นเนี่ยมันจะให้ความกลมกลืนเข้ากันได้ง่ายกว่า
ครับ
นะครับ ในจุดนี้เนี่ยจะส่งผลไปถึงเรื่องของการฟังเพลงนะครับ เวลาเราฟังเพลงเนี่ยก็แน่นอนว่าความกลมกลืนเนี่ยมันจะส่งผลให้การฟังเพลงเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติ
ครับ
อ่าและมีความไหลลื่นต่อเนื่องอ่ะได้ดีกว่าตัวลำโพง soundbar นะครับ อีกจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดเด่นก็คือการที่มันเป็นชุดลำโพงแยกชิ้น เวลาเราไปใช้ฟังเพลงเนี่ยเราสามารถวางลำโพงซ้ายขวาให้มีระยะห่างที่เหมาะสมได้นะครับในจุดนี้เนี่ยจะส่งผลให้เวทีเสียงเนี่ยมันมีความกว้างกว่า
ครับ อืม
แล้วก็ทางถ่ายทอด Stereo Image เนี่ยก็จะมีความชัดเจนมากกว่า soundbar นะครับ
Lucky we're in love in every way. Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to be coming home someday.
ทีนี้ในส่วนของการดูหนังเนี่ยก็แน่นอนว่าจุดเด่นของการเป็นชุดแยกชิ้นอีกเช่นเคยนะครับ พอเวลาเรานำลำโพงแต่ละ channel เนี่ยไปวางในจุดต่างๆ แยกได้อิสระเนี่ยก็แน่นอนว่าการชี้ชัดตำแหน่งทิศทางเสียงเนี่ยก็จะทำได้ชัดเจนมากกว่านะครับ
อืม
ซึ่งโดยเฉพาะสาม channel หน้านะครับก็คือลำโพงซ้ายกลางขวาเนี่ยพอมันแยกออกมาได้อิสระเนี่ยการถ่ายทอดเสียงสนทนาเนี่ยก็จะมีความชัดเจนสามารถแยกแยะออกจากเสียงเอฟเฟกต์ซ้ายขวาออกมาได้ชัดเจนมากกว่าตัวลำโพง
ครับ
soundbar นะครับ
ครับ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมานี้ต้องบอกก่อนว่าเราจะต้องทำการปรับเซตเสียงของลำโพงในระบบเนี่ยให้มีความลงตัวก่อนนะครับ
อื ม
ซึ่งในจุดนี้เนี่ย เอ วี Receiver ในชุดนี้เนี่ยก็ รองรับการใช้งานในจุดนี้ได้ดีนะครับ เพราะว่าสามารถปรับเซตลำโพงต่างๆเนี่ยได้ละเอียด
ครับ
แต่แน่นอนว่ามันจะเป็นขั้นตอนที่จะมีความยุ่งยากมากกว่า soundbar นะครับ
ครับ แต่ว่าสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากจะยุ่งยากนะครับ ตัว JBL Bar ห้าจุดหนึ่ง ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เพราะว่าไม่ว่าในเรื่องของการติดตั้งนะครับ หรือว่าเรื่องของการเดินสายต่างๆเนี่ยนะครับ JBL Bar ห้าจุดหนึ่ง ถือว่าทำได้สะดวกกว่ามากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงโอบล้อมเสียง
อืม
surround ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ทำได้ดีไม่แพ้เจ้าตัว AV Compact Set หนึ่ง ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็เสียงของ Bar ห้าจุดหนึ่ง จริงๆอาจจะถูกใจใครหลายๆคนมากกว่าด้วยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มีซับวูเฟอร์เนี่ยไซส์ใหญ่ถึง
อืม
สิบ นิ้วนะครับ ทำให้สามารถที่จะลงลึกในเรื่องของ detail เสียงเบสได้มากกว่านะครับ ทำให้มีความมันสะใจในการดูหนังฟังเพลงเล่นเกมต่างๆได้ดีกว่า เอ วี อาร์ Compact Set หนึ่ง แน่นอน
ครับ แต่ย้ำอีกทีนึงนะครับว่าการเปรียบเทียบเสียงของลำโพง soundbar แล้วก็ชุด home theater ในครั้งนี้เนี่ยเป็นการอ้างอิงร่วมกับสองรุ่นนี้เท่านั้นนะก็คือ Bar ห้าจุดหนึ่ง
ครับ ครับ
กับ AV Compact Set หนึ่ง นะครับ
ใช่ครับ
แต่หากเป็นชุด soundbar หรือ home theater รุ่นอื่นนะครับที่ไม่ใช่สองรุ่นนี้นะก็แน่นอนว่าความแตกต่างในเรื่องของเสียงเนี่ยก็จะมีความแตกต่างไปจากนี้ได้นะครับ
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าจุดหนึ่งเนี่ยนอกจากเรื่องของเสียงเนี่ยก็ยังมีปัจจัยเรื่องของขนาด ลักษณะของการติดตั้งรวมไปถึงฟีเจอร์การใช้งานต่างๆเนี่ยประเด็นเหล่านี้เนี่ยก็ควรที่จะต้องนำมาพิจารณากันด้วยนะครับซึ่งเราสองคนเนี่ยได้เกริ่นไปแล้วก่อนหน้านี้นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ในส่วนของความแตกต่างทางด้านคุณสมบัติของสองรุ่นนี้เนี่ยสามารถดูได้จากตารางเปรียบเทียบดังนี้ครับ
ผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนนะครับที่สงสัยว่าถ้าเรามีงบประมาณสูงกว่า สองหมื่น บาทบวกลบล่ะอ่ะจะมีรุ่นไหนกันบ้างที่แนะนำนะครับ
อืม
ตัวผมเองแนะนำไปที่ตัว JBL Bar เก้าจุดหนึ่ง นะครับในส่วนของ Soundbar แล้วก็เป็นชุด AV Compact เอช ดี วัน นะครับในส่วนของชุด Home Theater นะครับ เพราะว่าทั้งสองเซตนี้เนี่ยนะครับจะมีเรื่องของ Dolby Atmos เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็เราได้ทำตารางเปรียบเทียบคุณสมบัติคร่าวๆเอาไว้ดังนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะทดลองเสียงนะครับหรือว่าทดลองใช้งานนะครับเรียนเชิญได้ที่โชว์รูม MAHAJAK นะครับร้าน Dream Theater แล้วก็ร้าน Sound City ทุกสาขานะครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือบทสรุปเปรียบเทียบระหว่าง soundbar กับชุด home theater นะครับว่าจุดเด่นจุดด้อยของทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะ
ครับ อืม
เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจเลือกซื้ออยู่นะครับ
ครับ
และหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง LCDTVTHAILAND
แล้วก็ช่อง MAHAJak Channel ด้วยนะครับ
สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ